สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
มา
มื้อนี้บ่าวแอมมาทงเดินทางมาติดตามตัวเลขครับน้ำมัมครับ เอฟ ซี น้ำมัมกับดาบดิดดาบดิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำมัมสวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อน
บันไดขึ้นมาเป็นพระลานหินครับ โอ้เขาทาเว้ย เป็นพระลานหินกว้างใหญ่ครับ
ยังงามๆเลยครับคุณครับ
นี่
มาเยี่ยมนี่ใช่เยี่ยมนี่ใต้
นายยืดก็มาด้วยครับสวัสดีครับนายยืดครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
เอายางน้ำเลยครับ
นี่มายืนที่เรียนสามปี
ฮะ
นี่มายืนตรงนี้
โอ้พญานาคใหญ่เนาะครับเนาะคุณ
ไม่มายืนกลางอย่างนี้
เถอะ ยางน้ำเลยครับพญายางน้ำเลยครับ คุณ ทูบน้ำโชคตัวใดก็ครับนายยืด
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้าเนาะครับเนาะ
ครับ
สามหกก็เป็น
ครับ
เออเสือหมุนเอาครับ
ครับ
หมุนในตัวเอา
แม่นครับ
ตรงกัน
เอาเอา
มาทา เอฟ ซี เขามาใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แต่ตัดเลนเป็นสองตัวใดก็จะดี
ครับ อันเล่นเป็นตัวไหนครับ
<laughs> ตัดเอาให้เป็นสองตัวนะครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วตัดตัดสองตัวเลนง่ายกว่า
ครับผมแมนแมนแมน เก้าสามเก้าของน้ำมันตัวไหนครับน้ำมันเลขน้ำมัน
ผม เก้าสามกับหกสามครับ
เก้าสามกับหกสาม
ครับหนึ่งหกสามกับหนึ่งเก้าสามครับ
ครับผม
ครับ
อ่าเรียกแบบเดียวกันใกล้เคียงกันเนาะครับ
แต่อยู่ครับผมเอามาอยู่ภูมิเดียวกันนะครับ
ครับภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
ครับครับนี่นะครับภูมิพญานาคของเขา
ครับ น้ำมันตายแล้วฟื้นเป็นมาจำศีลภาวนาอยู่วัดธรรมผู้พระเจ้าครับ อันนี้ก็เป็นทางลงอีกหม่องหนึ่ง เป็นหน้าผาลงไปเหรอครับ เอฟ ซี
ครับ บ้างน้ำเย็นครับ
วังน้ำเย็นบ่ครับ ใส่ผีบางบดเพิ่นมาปรากฏตัวอยู่ใส่ก่อนนะ
อยู่บ้างน้ำน้ำครับ
ผีบางบดนั่นบ่
แม่นครับ
เป็นผู้เฒ่าหรือผู้ชายผู้เฒ่า
เป็นขายคือยังงูขาวนะครับ
โอ้เป็นคล้ายๆงูขาว
ครับ ที่ผมบอกให้ เอฟ ซี ฟังนะ
อืม
ครับ
เป็นคล้ายๆบ่ได้เป็นตัวคนบ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่ ผีบางบดนี่บ่ได้เป็นตัวคนที่ซั่น
ขาวๆนะครับ
เป็นสีขาวๆ
ครับ
คล้ายๆงู
ครับ ขายคือจังงูนะครับ
อืม โอ้บักขามอ่อนยอดบักขามอ่อน
ครับ ครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่กับเฮ้ยอันนี้นะครับ
อืม
เป็นวัดแต่พ่อแต่แม่เหรอนะครับแต่
ต้นมะขามต้นนี้
ครับ
พี่โอ้ยืนยืนอยู่ตั้งปลายขามพี่เด้ <laughs> พูนเงาอยู่รุมๆบนครับเอฟ
ครับ
ซี
กระถินต้นนี่ก็จะพอจะแม่
เออนี่วัดแต่พ่อได้นี่ครับกระถินต้นนี่ครับ
ใช่นี่บ่ โอ้อุ้ยหมากอีหยังนะครับดาบดิด
เออเนี่ยเขาเอิ้นมาอย่างนี้
ต้นนี้มักหมอ
มา
ต้นมันเป็นยาตัว
หมอกินได้เลยครับเนี่ย
โอ้หมากมอกินได้นี่
ครับ
โอ้ยอุ้ย
มันเป็นยาเด้
เป็นยาครับ
โอ้ยเปล่าแอมอยู่ทาง
แกนแกนมันเป็นยาเด้แกนมันเป็นยาเด้นี่
ทางยอดมอพี่ บ่ต้นหมากมอ
ต้นมะหมอครับ
หมอ
ยามมันสุกมันสีหน่วยสีดำ
สุกมันดำๆ
โอ้ดกได้นี่ดกได้นี่ครับน้ำมัน
กินได้
ครับ
พี่
เขาเอิ้นว่าอิหยังก็บักละมุดป่าเออละมุดป่า
พี่
หมอ
บักหมอโอ้เอาเด็กดาบดิตัวไหนครับงวดนี้มักตัวไหน
ครับบิดตัวไหนครับ
เด็กแล่นขึ้นหัวสมองตัวไหนครับดาบ คุณพ่อดาบของเฮาครับ บอก เอฟ ซี เนี่ย
มันบ่มาเลยเลย
โอ้บ่มาเลยบ่แล่นเลย
บ่
โอ
บ่ได้
้
จุดทูบที่ละนี่นี่นี่จุดธูปนี่ครับวงหน้าเพิ่น
เลขบ่แล่น อ่าบ่เป็นหยังครับเพราะว่าได้เลขมาแล้วครับ
อ่าได้
ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสีร่วมตัวเลข ของน้ามัมครับ นายืดต้องเข้าไว้แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับขอบคุณครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้ามัมกับนายืดครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงเสียเบิ่งตัวเลขครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีเส้นครับงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี นายืดเพิ่นจุดธูปนำโชคได้ครับ จุดธูปนำโชคได้สามโตวครับ เอฟ ซี เก้าสี่เก้าครับงวดที่ผ่านมาครับตัดเลนครับกับเก้าสี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้เป็นจุดอีกแล้วครับจุดอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ เอฟ ซี ในตัวเลขเก้าสามเก้า เก้าสามเก้าครับ บ่าวแอมเราทงเห็นเลขอยู่ในถ้ำอีกครับเป็นเก้าสามเก้าสามครับนี่วงกลมไว้เลยครับนี่ตัวนี้บ่าวแอมเราทงก็เห็นคือกันครับเป็นเก้าสามครับ เนาะครับเนาะเลขของน้ำมันครับน้ำมันตายแล้วฟื้นครับฝันดีครับฝันเห็นเลขสามตัวหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามกับหนึ่งเก้าสามครับ เอฟ ซี นี่แหละครับตัดเลนครับงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนยางพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ